น้ำนั่นน่ะมันแปลว่า เย็นชำระเหมือน ศีล ศีลก็คือน้ำเป็นเครื่องชำระกายชำระใจ ให้กิเลสหมดไปสิ้นไป น้ำเมื่อเราส่งแล้วเราก็สบายกายสบายใจ ธรรมะของพระองค์ที่กินดื่มอยู่นี่ก็สบายกายสบายใจ เหมือนเมื่อยามร้อนมา ในที่ต่างๆเราได้กินได้ดื่มน้ำอาบแล้วก็สบายกายสบายใจเช่นเดียวกับคนมีศีลมีธรรมะ จะไปนั่งที่ไหนก็สบายจึงเรียกว่าสุขโต นั่งอยู่ตรงนี้ก็ดีนั่งที่โน่นก็ดีไปที่ไหนก็ดีหมดจึงเรียกว่าสุขโต เป็นผู้มีความสุขและสบายเนี่ย ขอให้พวกเราอยากสบายกว่าจึงพยายามทำความดีของพระพุทธเจ้า ท่านว่า สังขารทั้งหลาย ดับ จะได้และเป็นสุขนอก สังขารก็ไม่ใช่อะไร นี่คำที่ปลงสังขารเนี่ย ชักบังสกุลเนี่ย ของพระท่านสำเร็จแล้วเห็นแล้วไง เราจึงว่า ชักบังสกุลสังขารทั้งหลายดับจะได้เป็นสุขนอก ราคะก็ สังขาร โทสะก็สังขาร โมหะความไม่รู้ก็สังขาร อย่างเงี้ย เท่าสังขาร เหล่านี้ดับจะได้แล้วมีความสุข ที่มันเดือดร้อนอยู่นี่นะ เพราะ สังขารมันไม่ดับ ไม่ใช่ว่าตายแล้วมีความสุขหรอก ต้องมีความสุขก่อนตาย จึงเรียกว่าสังขาร ทั้งหลายเขาไปจะดับจะได้และเป็นสุขไง เรียกว่า ธรรมจริยาธรรมเป็นของพระพุทธเจ้า นี่แหละเป็นธรรมของจริงถือคุณองค์เดียวก็ได้